หลุมสิวกินเนื้อแบบนี้เริ่มต้นรักษาหลุมสิวยังไงดีครับหลุมสิวกินเนื้อจริงๆต้องแยกชนิดของหลุมสิวก่อนหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าหลุมสิวกล่องกินเนื้อครับสองส่องไฟดูตรงบริเวณนี้จะเป็นหลุมสิวคลื่นและในไฟตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าบางจุดนะเป็นหลุมสิวจิกเลยอันนี้เกิดจากการบีบสิวครับพอเราเป็นหลุมสิว3ชนิดนี้รวมกันเนี่ยปัจจัยพื้นฐานเลยคือต้องแก้ไขปัญหาที่ผังผืดพร้อมกับการสร้างเนื้อใหม่สิ่งที่ปอนใช้คือโปรแกรมขุดหลุมสิวเลยครับสิ่งที่จะได้จากโปรแกรมนี้ไปนะคุณจะเคลียร์ผังผืดได้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้สร้างเนื้อผิวขึ้นมาใหม่ได้แล้วจะมีตัวโปรแกรมเลเซอร์ลดการอักเสบอีกทำไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกทันทีเลยคือหน้าใสขึ้นเวลาเรามีเลเซอร์ลดการอักเสบเนี่ยมันจะช่วย boost คอลลาเจนทำให้ผิวด้านบนเราแข็งแรงยังไม่พอครับมันจะรู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปส่องกล้องหลังจากทำหัตถการไป1เดือนเนี่ยผิวมันเริ่มเป็นคลื่นน้อยลงเพราะเวลาเราเคลียร์ผังผืดได้ครบทั้ง3ชั้นผิวเนี่ยผังผืดไม่ดึงรั้งใต้ผิวหนังมันจะเกิดการสร้างเนื้อทำให้ผิวเราไม่หดลงไปกลายเป็นคลื่นสุดท้ายเลยครับตัวการสร้างเนื้อจริงๆเนี่ยปอนมักจะใช้เลเซอร์ coring สำหรับคนที่พักหน้าได้เพราะตัวเนี้ยมันเจาะมันขุดเนื้อหลุมสิวลงไปนะครับเอาเนื้อตัวสีขาวๆที่มันตายไปแล้วออกไปเลยและมันเกิดการสร้างเนื้อจริงเข้ามาใหม่เทียบเคียงกับการผ่าตัดเนี่ยแนะนำเป็นโปรแกรมขุดหลุมสิวเลยครับเพราะเป็นเพียงไม่กี่วิธีที่ปอนว่าทำแล้วใกล้เคียงการผ่าตัดพักฟื้นน้อยแทบไม่มีรอยแผลเป็นแต่สิ่งที่คุณได้คือผิวคุณจะเปลี่ยนจากหลุมกลายเป็นเรียบได้เลยครับใครเคยทำวิธีนี้ผลลัพธ์เนี่ยหลุมสิวตื้นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกจริงไหมก็คอมเมนต์มาแชร์กันใต้คลิปนี้ได้นะครับ